แกกดมา ออกไปไหน เอาไม้หน่อยแก้วมา
เป่าออก อยู่ปั๊มลมนะ
ปั๊มลมมี
ปั๊มลมอันนี้อัดป๋องมา เจ้าออกงูหัน
บุญบ้านเห็นบ่ได้เห็นเล่าได้นี่กับมีบุญบ้านบ่ได้เห็นเล่าได้นี่ นอน นอนมาว่าจะห้องยังบ่ได้เบิ่งเอาห่วย
นอกตำรวจผม
อี ดึงเอาดึงเอาที่ล่ะ
นี่ตัวหัวกูพัดไข่กูจากหัวข้อไปของกู
ทางไหนลงมันจังหนาวขาวเพราะสู
บ้านไหนกูทำมันนะ กูตั้งให้ ไอ้บ้านบ้านห้องกาบป่วยจะสองกาบ แม่หางสุดเลยมันหมูเลย สองกาบป่วยแม่หางสุดห้องสองกาบ
ลงใกล้ๆได้หลาย
ไป
ขอเชิญ
ไปเด้อปูเอ้ย
พวงผลไม้
ไปไป
โชคดี สาม สองไป
ไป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 ลูกไปดันไป ดันไป ดันไป ดันไปลูก เออดันไป นี่บ่คืนนี่รีบ่ไฟนี่ นี่บ่คืนนี่รีบ่
หนุนกันเมืองกัน ไหลก็เห็น
แต่ซ้ำนี่บ่มีไหล
หายก็เห็น บ้านนี้จะต้อง
ซ้ำนี่บ่มีไหลดอกไฟน่ะ
ตัวไหล
เบียด เบียดแล้วเบียดแล้ว
ไหลอยู่
โค้งแล้วโค้งแล้ว
ยังไหลยังดันอยู่ แต่ผมก็ยังไม่แย่เลย
สี่สิบสี่สิบ